สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือเรื่องราวความรักสำหรับราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนกันยายน 2025 สำหรับวันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะ แอดมินจะแนบไว้ให้ใต้คลิป ดูดวงส่วนตัวติดต่อแอดมินที่ไลน์แอดใต้คลิป หินมงคลลิงก์อินสตาแกรมใต้คลิป ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานราศีพิจิกกันเลยค่ะ ขอทราบเรื่องราวความรักราศีพิจิก ประจำเดือนกันยายนค่ะ Trust เอาจริงๆอ่ะ ไม่ค่อยห่วงราศีพิจิกหรอก เพราะว่าราศีพิจิกอาจจะเป็นกลุ่มคนที่มีความเชื่อนะคะ ในสิ่งที่ตัวเองอ่ะ มุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำนะคะ ในเมื่อราศีพิจิกเชื่อแล้วลงมือทำอ่ะ ราศีพิจิกเขาก็จะเหมือนกับปล่อยวางแล้วก็รอรับสิ่งต่างๆได้ง่ายนะคะ ตอนนี้ราศีพิจิกหลายท่านอาจจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัว อยู่กับตัวเอง อยู่กับงานที่ชอบนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมที่จะได้พบเจอเนื้อคู่ที่เรา manifest ไว้นั่นเองนะคะ แต่ไพ่รีทิสก็ออกมาบอกแล้วว่าเนี่ยใกล้ถึงเวลาเต็มทีแล้ว ที่เราจะได้มีคนรักจริงๆจังๆ จะได้มีคนที่จะเข้ามาวางแผนอนาคต วางแผนชีวิตร่วมกันในระยะเวลาไม่นานเกินรอนะ งั้นเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันดีกว่านะ ราศีพิจิก ขอทราบเรื่องราวความรักราศีพิจิกค่ะ ความรักราศีพิจิก ราศีพิจิกเนี่ยพลังงานค่อนข้างชัดเจนว่าบล็อกคนเก่าไปเรียบร้อยแล้วนะ ดังนั้นเดือนนี้เนี่ย พลังงานคนเก่าๆไม่มีเข้ามานะคะ จะเป็นการแบบ รอด้วยใจมั่นคงด้วยความรู้สึกว่ายังไงคุณก็จะได้เนื้อคู่ของคุณแน่นอนอ่ะ คิงและควีนถือไม้เท้าขึ้นก็คือพลังงานเนื้อคู่มาจริงๆแหละนะคะ แต่ว่าเนี่ยมันมีพลังงานของการรอ โอเคค่ะ ราศีพิจิกดีแล้วนะคะ ที่อยู่ในฐานที่มั่นแล้วก็อดทนรอนะคะ เพราะว่าหนนี้ได้เจอเนื้อคู่จริงๆ ไพ่คู่ขึ้นนะคะ ทั้งคิงแล้วก็ควีนถือไม้เท้า หนนี้เนื้อคู่จะเป็นฝ่ายตามหาคุณจนเจอเองนะ คุณไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว อยู่เฉยๆนิ่งๆนะคะ เดี๋ยวความรักก็วิ่งเข้ามาเอง <laughs> นี่ประมาณนี้นะคะ อยู่เฉยๆนิ่งๆเลยนะคะ เดี๋ยวความรักก็จะวิ่งเข้ามาหาคุณเอง ในเรื่องราวของคนเก่าๆ มีเกณฑ์ว่าจะกลับมาไหม ไม่มีแน่ๆเลยนะคะ ไพ่บล็อกขึ้นเยอะมากนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองอะพร้อม move on แล้วล่ะ พร้อมที่จะก้าวต่อไป พร้อมที่จะมีชีวิตใหม่ พร้อมที่จะให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็พร้อมสำหรับเนื้อคู่คู่แท้ของคุณด้วย ดังนั้น มีเกณฑ์การได้เจอเนื้อคู่สมดังใจนะ ระยะเวลาอยู่ประมาณ 2 เดือนบวกลบ ก็กันยาตุลาประมาณนี้นะคะ อาจจะเลทบ้าง แต่มีเกณฑ์ว่าหนนี้จะได้เจอเนื้อคู่ที่มาผ่านทางเหมือนจะเป็นสื่อโซเชียลออนไลน์นะ เพราะว่าไพ่การเดินทางไม่มีซะด้วยสิ เขาอาจจะเจอคุณในแพลตฟอร์มบางแพลตฟอร์มแล้วก็ทักทายมา ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็อย่าลืม call วิดีโอเพื่อป้องกันตัวปลอมนะจ๊ะ แค่นั้นที่ฝากเอาไว้ นะคะ หรือถ้าใครใช้เวลาอยู่เว็บเดทเป็นปี 2 ปี 3 ปี ปีนี้ได้เจอแน่ๆนะ ปีนี้มีเฮได้เจอแน่ๆ คู่ของคุณจะเป็นฝ่ายทักทายคุณมาเองเลย ทั้งคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายนะคะ หนนี้ถึงสิ้นปีนี้ราศีพิจิกหลายท่านอาจจะไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวคนเดียวอีกแล้วนะ อาจจะมีเกณฑ์การได้เจอคนที่จะเข้ามาร่วมกันวางแผนชีวิตแล้วก็อนาคตในวันข้างหน้านะคะ เป็นคนที่เขาเฝ้าตามหาคุณแหละ และตัวคุณเองก็ calling ก็คือภาวนาขอให้ได้เจอเขา หรือว่า manifest ขอให้ได้เจอเขา ตอนนี้อยู่อย่างที่บอกว่าอยู่ในขั้นตอนหรือกระบวนการของ การอยู่ในฐานที่มั่นหรือว่า มั่นอกมั่นใจในการที่จะได้รับซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เป็นสิ่งที่จะต้องทำแหละ หลังจากที่คุณลงทุนลงแรงนะคะ อดทนรอมาเยอะแล้วนะหนนี้การรอคอยก็จะได้สิ้นสุดสักที in the near future ก็คือ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่ หรือหลายๆท่านอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนถิ่นฐานใหม่ไปเลยก็ได้ เมื่อได้พบเจอเนื้อคู่ของคนหนนี้นะคะ เนื้อคู่ของคนหนนี้ก็คือนี่แหละ King และ Queen ถือไม้เท้าเป็นคู่ที่ศีลเสมอกันนะ สมดุล นะคะ เป็นคนที่พอดิบพอดีกันกับคุณเลยนะคะ รูปร่างหน้าตาฐานะต่างๆใดๆก็คือตรงสเปค คุณก็เป็นสเปคเขา เขาก็เป็นสเปคคุณประมาณนี้นะคะ อายุอานามห่างกันอยู่ที่ประมาณ 2-5 ปีขึ้นไปนะคะ บวกหรือลบก็ได้สำหรับผลนี้ เนื้อคู่ของคุณก็จะเป็นคนที่เพียบพร้อมทางด้านการงานการเงินนะ แต่ว่าเป็นคนที่มีความรักแบบรักไร้เงื่อนไข รักแล้วก็มีแต่ให้ไม่ได้หวังผลตอบแทน ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณเองก็น่าที่จะภาวนาขอเอาไว้อยู่นะคะ หลังจากที่ผ่านขั้นตอนกระบวนการเยียวยาจากคนที่ไม่ใช่มานานพอสมควรแล้วก็ถึงเวลาอันเหมาะสมสักทีนะคะสำหรับราศีพิจิกคนนี้ที่จะได้เจอคู่แล้วก็เป็นเนื้อคู่จริงๆนะเป็นเนื้อคู่ของคุณ เป็นเนื้อคู่ที่ชะตาผูกพันกันนะเป็นคู่แท้นะคะ ทีนี้ถ้าท่านใดมี ขออภัยค่ะ ทีนี้ในเคสของคนคุยเพิ่งคบเพิ่งคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีพิจิกนะคะ ไพ่ออกมาบอกว่าคนที่เพิ่งคบเพิ่งคุยนะคะ อย่าเพิ่งไปรีบปักอกปักใจว่าเป็นคนที่ใช่ เพราะไพ่สองดาบขึ้นอยู่ที่ฝั่งคุณเนาะ เนื้อคู่เนี่ยจะตามมาทีหลัง ดังนั้นให้รอก่อนแล้วใจเย็นๆ เพราะเดี๋ยวเนื้อคู่ของคุณจะตามมาที่หลังคนคนนี้ที่คุณดิวด้วย นั่นหมายความว่าพลังงานของคนที่คุณรอความชัดเจนเนี่ยไม่ใช่เนื้อคู่ เพราะว่าไพ่บล็อกอยู่ที่มือเขาหลาเลยเห็นไหมคะ ดังนั้นให้เปิดโอกาสเปิด option ไปก่อน 7ถ้วยออกมาบอก แล้วเดี๋ยว10ถ้วยเนื้อคู่ของคุณอ่ะก็จะตามหาคุณเจอในที่ที่คุณอยู่นั่นแหละ อย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจนะ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจเลือกนะว่า คนนี้ถ้าเขาชัดแล้วจะต้องเป็นคนนี้ ชัดแล้วบางทีก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการรอคอยการเจอออกเดทกับคนที่คนเพิ่งคุยเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นในคนแรกที่เข้ามาแล้วไม่ใช่เนื้อคู่ของคุณนะคะ คุณจะรอนานมากนะคะ เขาอาจจะไม่มีคำตอบเรื่องการเดินทางมาเจอคุณด้วยซ้ำไปนะคะสำหรับคนที่เพิ่งคบเพิ่งคุย ดังนั้นก็หยุดคาดหวังแล้วก็โฟกัสไปที่พลังงานของเนื้อคู่ของคุณที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตในเร็วๆนี้นะคะ เพราะว่าเนื้อคู่ของคุณถ้าเข้ามาแล้วทุกอย่างมันเคลียร์ทุกอย่างมันสบายไปหมด ทุกอย่างมันลื่นไหลไปตามโชคชะตาของคุณและเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยการออกเดทอะไรใดๆเลยก็คือมันไม่ยากนะคะ มันมีแต่จะรู้สึกแฮปปี้มีความสุข แม้ว่าคุณทั้งคู่อยู่ไกลกัน แม้ว่าเขาหรือเธอคนนี้อาจจะเป็นคนแดนไกลก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนไทยที่มีชะตาผูกพันกันก็ได้ที่มาเจอหนเนี้ยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะลื่นไหลนะคะ มันจะเป็นไปตามโชคชะตาที่ถูกกำหนดไว้ว่าต้องมาเจอกัน ต้องมาวางแผนอนาคตร่วมกัน เพื่อที่จะได้อยู่ร่วมกันในบั้นปลายในท้ายที่สุด ระหว่างคุณกับเขานะคะสำคัญว่าอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจเลือก เดี๋ยวไปเลือกเอาคู่เทียมมาแล้วเราก็จะเหมือนกับเสียเวลาไปนะคะ เหมือนกับเสียเวลาไปแต่อย่างที่บอกนะราศีพิจิกคนอาจจะต้องรอคู่ของคุณอยู่ที่ประมาณ2เดือนนี่แหละนะคะ อยู่ประมาณ2เดือนถึงจะได้เจอกันก็ดีนะไม่นานไม่นานนะคะ รอมาได้ตั้งนานรออีกนิดนะคะ ราศีพิจิกนะคะ เนื้อคู่รอหน่อยแต่มาแล้วก็คือได้คู่แท้เลยนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลนะสำหรับราศีพิจิก นะแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเรามาเช็คกันอีกทีก็ได้ เพราะว่า ไพ่เนี่ยมันค่อนข้างจะคลาดเคลื่อนในเรื่องของไทม์ไลน์อยู่พอสมควรทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะศาสตร์ไหนก็แล้วแต่เรื่องเวลาบางทีไปกำหนดกฎเกณฑ์ไม่ได้นะ แต่เราคาดคะเนได้ว่าอยู่ประมาณนั้นประมาณนี้ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะไปกำหนดกฎเกณฑ์แบบตายตัวได้ แม้แต่คนที่ดูตัวเลขแบบจะชัดๆ บางทีเวลาของเรากับคู่เราก็อาจจะคลาดเคลื่อนได้ด้วย แต่ถามว่าเจอไหมได้เจอแน่นอนอยู่แล้วแหละนะคะ ดังนั้นคนเก่าไม่มีเกณฑ์ที่จะกลับมานะคะ คนใหม่เท่านั้นที่จะเป็นเนื้อคู่ผูกพันชะตากับคุณนะคะ คนเพิ่งคุยใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ ก็รอจนกว่าจะเจอตัวจริงนะคะ แต่ตัวจริงของเราจริงๆแล้วอ่ะรอไม่นานหรอกก็ได้เจอกันแล้วนะคะแต่คนที่ปล่อยให้เรารอนานๆแปลว่าเขาก็อาจจะมีตัวเลือกด้วยเช่นเดียวกันนะพลังงานเนื้อคู่ไม่ได้อยู่ในฝั่งของคนที่คุณเพิ่งคุยนะคะ อาจจะตามมาทีหลังนะคะ อีกประมาณ2เดือนได้นะ เอาล่ะ ทีนี้สำหรับคนมีคู่มีอะไรบ้างนะ ที่จะต้อง ดูกันในเดือนกันยายน แพลนการแต่งงานยังไม่มีเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เดือนนี้ตัวคุณกับคู่ของคุณอาจจะยุ่งๆกับเรื่องอื่นอยู่ มีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายก่ายกองไปหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานของคุณกับของเขานะคะ จึงอาจจะไม่มีเวลาได้เจอกัน หรือว่าได้เจอกันอาจจะแป๊บๆ ถ้าเป็นคนไทย แต่ถ้าเป็นชาวต่างชาติอาจจะต้องรอถึง4เดือนขึ้นไปถึงมีเกณฑ์ว่าคู่ของคุณจึงจะมีโอกาสเดินทางมาหาคุณได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ก็เขาเรียกว่าอะไรอะ ดูแล take care ความรู้สึกของกันและกันให้ดี เพราะว่าความเป็น long distance relationship อะค่ะ มันก็อาจจำเป็นที่จะต้องดูแลเอาใจใส่ความรู้สึกของกันและกันให้มากนะคะสำหรับราศีพิจิกนะคะ ในปลายทางข้างหน้าอนาคตเรื่องการแต่งงานจะเป็นอย่างไร ยังเป็นไพ่ท่านเซนต์ไมเคิลอยู่ก็คือมีโอกาสได้แต่งได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ระยะเวลาอันใกล้ มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณและเขาพร้อมจริงๆนะ เดี๋ยวเดือนหน้าเราก็ค่อยมาเช็คกันใหม่อีกทีหนึ่งก็ได้นะคะคนนี้ในหลายๆท่านอาจจะมีเกณฑ์ว่าคู่ของคุณกำลังคิดวางแผนการในการที่จะพาคุณไปพบปะเจอครอบครัวของเขาแล้วล่ะ หรืออาจจะสลับกันได้ไว้เวอร์ซ่านะคะ เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์เริ่มเข้มงวดเข้าไปทุกทีแล้วอะมันก็เริ่มที่จะเข้าถึงผู้ใหญ่กันมากขึ้น เริ่มมีการ คิดถึงอนาคตมากขึ้นลึกกว่าเดิมนะคะ ซึ่งมันก็คงจะมีผลในปีหน้านะคะ ที่คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ วางแผนเรื่องการแต่งงาน การสร้างครอบครัวเกิดขึ้นนะคะ แต่ก็คืออยู่ในช่วงของการวางแผนแหละนะคะ ยังไม่ได้ถึงขั้นว่าแต่งนะคะ เพราะว่าคุณและเขาอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่จะต้องเตรียมตัวร่วมกันในอนาคต โดยเฉพาะเรื่องของครอบครัวค่อนข้างที่จะดูโดดเด่น อาจจะต้องเตรียมในเรื่องของครอบครัวทั้งสองฝ่ายด้วย หลายๆท่านคุณอาจจะเป็นเขาเรียกว่าผู้นำครอบครัวเนาะ ก่อนที่จะแต่งงานออกเรือนก็อาจจะต้องเตรียมความพร้อมครอบครัวเราด้วย หรืออาจจะสับกันได้เช่นเดียวกันนะคะ พลังงานราศีพิจิกคนนี้เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุลมมิถุนตุลกุม ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ เอาล่ะ เป็นกำลังใจให้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ